Tech on time. สวัสดีครับ นี่คือ Tech on Time ตรงเวลาตรงประเด็นกับทุกเหตุการณ์บนโลกเทคโนโลยีครับ ในยุคนี้นะครับอะไรอะไรมันก็ต้องทันใจ แม้กระทั่งการหาคู่ก็เช่นกัน ต้องง่ายและก็รวดเร็ว ผมว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกครับ หลายๆ คนคงคิดว่าตอนนี้มันหมดยุคของการตามจีบกันเป็นเดือนๆแล้วหรือเปล่า เพราะว่าสมัยนี้นะครับแค่เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วก็จะมีแอปพลิเคชัน หรือเข้าไปในเว็บไซต์ที่มีการจับคู่ ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปค้นหาและก็ทำความรู้จักกับคนที่ถูกใจเราได้เลยทันที ถูกใจคนไหนแลก Facebook แลก Line หลังจากนั้นก็ตกลงคบหากันได้เลย สถิติบอกกันว่าหลาย ๆ คู่นั้นตกลงที่จะคบหากันทั้งๆที่ยังไม่เคยพบหน้าที่ไหนกันมาก่อนเลย จึงไม่น่าแปลกใจนะครับ ถ้าเกิดคนหนึ่งจะถูกใจกับคนอีกหลาย ๆ คน และตกลงกันเป็นแฟนพร้อม ๆ กันทีเดียวหลาย ๆ คน หรือแม้กระทั่งบางคู่นะครับคบหาอยู่กินกันมา แต่ก็ไม่วายที่จะใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการหาคนที่ถูกใจนอกจากคู่ของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราได้ไปสอบถามกับคุณปฐมอินทโรดม ซึ่งเป็นผู้คลุกคลีในวงการเทคโนโลยีมายาวนาน เขามีความเห็นดังนี้ครับ
การที่คนเราคบกันได้ง่ายนะครับรู้จักกันได้ง่ายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ทุกวันนี้เอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาเขย่าเขย่าก็หาเพื่อนคุยกันได้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะพบปะเจอคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนได้ง่ายมากขึ้นนะครับไม่เว้นแม้แต่คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับก็กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหลายๆคนนะครับที่กลายเป็นว่านอกใจการสำรวจวิจัยของมหาวิทยาลัยมิสซูรีนะครับซึ่งพบว่าคู่ครองในยุคปัจจุบันนะครับที่มีการใช้งาน Facebook เขาสำรวจแค่ Facebook อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับว่ายิ่งใช้ Facebook มากนะครับก็มีอัตราที่จะนอกใจสูงขึ้นมากตามไปด้วยสอดคล้องกับสมาคมทนายความคดีหย่าร้างนะครับคดีครอบครัวของสหรัฐอเมริกานะครับก็เปิดเผยผลสำรวจมาว่าปัจจุบันนี้นะครับคดีหย่าร้างที่มี Facebook นะครับหรือว่ามีโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆมาเป็นองค์ประกอบนั้นเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านะครับซึ่งเราจะฟังดูเหมือนว่าทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้กลายเป็นจำเลยนะครับเป็นต้นเหตุที่ทำให้หลายคู่เลิกร้างกันนะครับแต่ก็ผมจะฝากข้อคิดในนิดเดียวนะครับว่าจริงๆแล้วเนื้อแท้แล้วเนี่ยนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้อาจจะเป็นแค่ตัวที่ทำให้คนเรานั้นเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้มากขึ้นต่างหากนะครับการจะนอกใจนะครับหรือว่าจะรักเดียวใจเดียวนั้นอยู่ที่ตัวเราครับไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีอย่าให้เทคโนโลยีเป็นจำเลยเลย
และทั้งหมดนี้ก็คืออีกหนึ่งประเด็นทางด้านความคิดสะกิดมุมมองทางด้านเทคโนโลยี และการสื่อสารให้เป็นธรรม ด้วยความเท่าทันกับนวัตกรรมใหม่ๆ ให้คุณก้าวล้ำไปกับผมได้ใน Tech on Time Tech on Time.